ไปเที่ยวเกาะ เกาะจัม
แบงคอกดอนเมืองมึง
แบงคอกดอนเมืองคือ Krabi อ่า adult ดูนะ
พูดมันเป็นธรรมชาติไม่ได้เลย <laughs> มันจะพอเห็นกล้องปุ๊บมันจะต้อง
ก็ก็ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเว้ย มึง เดี๋ยว มีแค่นี้นะ สุดท้าย เดี๋ยว เราก็ได้จองตั๋วใหม่ จองแล้วก็เช็คอินไปแล้ว เช็คก่อนแม่งสองชั่วโมงนั่นแหละ เช็คแล้วไงก็ไป print boarding pass
ทำไมต้องเช็คอินใหม่ ตกเครื่อง ชิบหาย
ไป print boarding pass นะคะ โดย Air Asia จะมีอะไรให้เราเราได้เล่นแบบสนุกๆ โดยการมา print boarding pass กันเองเลย
ขอถ่ายรูปคู่กับตู้หน่อย
อันนี้คือป้ายติดสัมภาระค่ะ เราก็ไปตรงนู้นค่ะ
อ่ะ
เช็คอินนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ เราควรที่จะรู้จักการอ่าน คนไทยควรจะอ่าน อย่างน้อยในบรรทัดเดียวควรจะอ่าน
เราไม่จำเป็นต้องมาด่ากันใส่ ใส่สื่อนะ
เราไม่ได้ด่าใครเลย เราแนะนำว่าคนไทยควรที่จะอ่านนะคะ โอเคค่ะ ถึงตู้แล้วค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ได้ก็คือจอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เริ่มทำอย่างนี้ก่อนโดยที่ภาษาเนี่ยเราเลือกนี่เลยค่ะภาษาอังกฤษ ทำอะไรที่เราเช็คอินไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมเอ้า <laughs> เนี่ยดูถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราเราเช็คอินไปแล้วถูกป่ะเนี่ยเช็คอินได้นี่มาแล้วเราจะมา print boarding pass เพราะฉะนั้นเราก็เลือก print boarding pass แต่ก่อนที่เราจะกดเนี่ยเราต้องเลือกภาษาไทยก่อนเพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่อง <laughs> สแกนบาร์โค้ดค่ะจำนวนบัตรโดยสารเพิ่มขึ้นได้แล้วคือสองนะคะที่ค่ะนี่ค่ะ มันออกมาแล้วนะคะค่ะ
เอายัดเข้าไปใหม่สิ
สองอันค่ะใส่เข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้เรื่องเยอะอีกค่ะอุ้ย เอ็ม เค Express ค่ะตื่นเต้นนะตอนนี้ดอนเมืองมีอะไรที่แบบว่า เยอะมาก ร้านอาหารอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยโอ้ <laughs> ดีชอบ ตั๋วใหม่ ที่ต้องซื้อเพราะว่าอะไร เพราะเช็คอินไม่ทันห่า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 น
คืออะไร คืออะไร คืออะไร
นี่แหละหนูกะแล้วว่าคลิปนี้มันจะต้องมีแต่ความผิดพลาด ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยมีนวัตกรรมใหม่แล้วนะ
นี่
มึงเอาจริงปะเนี่ย ใหม่อะไรร้านซอบิงมึงก็ยังไปใช้อยู่อีบ้า
มันใช้งานยังไงรู้ไหม มึงจะเอาเสียงเข้ามาในคลิปหนูทำไม มันจะใช้งานเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นคิวใช่ไหมพอมันถึงคิวของเราแล้วมันก็จะนิ่งๆๆๆๆอย่างนี้
บ้า มึงเปิดมาแล้วเอาแป้งอะตลับพับแปะหน้าอย่างเงี้ย
นี่นวัตกรรมใหม่ใครยังไม่รู้รู้แล้วนะ
แป้งพับ เขาแถมแป้งพับด้วยมึงซื้อราเมงแถมแป้งพับแป้งพับ
มันคือลำบากคนที่ไม่มีสาระแม่งก็หาสาระไม่ได้ ไปไหนกันเนี่ย เหนื่อยมากอะ
ไป Krabi นะคะ
ไปไหนกันคะไหนคุณบอกอย่างเป็นทางการสักทีสิ
Krabi
เฮ้ยบอกอย่าง
ได้ยินไหมคะ Krabi ค่ะ
เราจะไปอยู่ Krabi กี่ชั่วโมงฮะ รวมๆแล้วไม่ถึงแปดอะมั้ง เพื่อนกูเวียงอยู่ <laughs> ถึงถึงถึง Krabi แล้ว
ก็จะต้องมาหารถสองแถวที่บริเวณทางเข้าสนามบิน
ทีนี้
ถามว่ามีไหม <laughs> รถสองแถวจะมีหรือเปล่า
ขึ้นรถแล้วนะฮะ
เดี๋ยวน้องคอยไปต่อเช้าเราซื้อลูกเก๊ก่อน
เรากำลังขึ้นรถแล้วนะฮะ
เดี๋ยวน้องคอยไปต่อเช้าเราซื้อลูกเก๊ก่อน
เรากำลังขึ้นรถไปท่าเรือแหลมกวดกัน ทุกคนไม่เคยขึ้นตกแถว
บ๊ายบายสนามบิน
และเราก็มาลงตรง เรือคลอง นี่รถโดยสารของเรา
แต่จะหมดละ
แล้วเราจะไปไหนต่อ
ไปหาถามใครสักคน
นี่เลยไหมประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเมตรมันมีรถสองแถวอยู่ถ้าไปมอเตอร์ไซค์คนละยี่สิบบาทไปสองแถว
เดินไปไกลไหมคะ
หกเจ็ดร้อยเมตรไปมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เอออ่ะ
เราถึงบางใต้
โอ้โอ้บ้าน
ตอนนี้เรากำลัง
บ้านเรา
นั่งที่มอเตอร์ไซค์ก็จะไปส่งเราที่ที่สนามเรือเอ้ยที่ท่ารถไปท่าเรือแหลมจวด
แหลมกวด
แหลมกวดไง
กูพูดไม่ชัดเลยอ่ะ
ไปเกาะจัมค่ะ
รอเรือออกนะคะตอนนี้เรือกำลังออกแล้ว เฮ้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เรามาขึ้นเรือตรงท่าเรือเกาะปูแล้วก็จะนั่งรถไปอีกประมาณห้าถึงหกกิโลข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะ นี่ ตะลุยหาดทรายค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
ดูโบ๊ะ
อ๋อลูโบะ วิฟ้าสวยอ่ะ
อืม
จะมาเป็นไกด์เหรอ <laughs>
ขอต้อนรับสู่อ่าวใต้ โอ้ฟ้าดิฝั่งนู้นอะ เรามาถึงเกาะจัมได้ทันเวลาพอดี ทันเวลานอน
เป็นครอบครัวของเราค่ะ หอมมากนั่งดมกลิ่นมาตั้งนาน
โอ้นี่
<laughs> อยากกิน
เอาเลยอย่าโมถ่าย
ค่ะ อันนี้เป็นเพลงจากศิลปิน
เฮ้ยหักเลยเหรอ
แต่งเอง
Little darling, it's been a long, long, lonely winter. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright.
อรุณสวัสดิ์ เช้าวันอาทิตย์ที่สาม ตอนนี้เราอยู่เกาะปู เกาะปูเป็นส่วนหนึ่งของเกาะจัม ให้ดูวิว นี้พาเพื่อนๆมาเก็บเปลือกหอยนะคะ เพราะว่าพี่รุนเจ้าของบังกะโลบอกว่าเราสามารถเก็บเปลือกหอยไปทำเป็นสร้อยได้ เราก็เลยมาเลือกหาเปลือกหอย น่ารักอะ นี่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กำลังจะไปดำน้ำแล้ว โอ้โหได้ค่ะ เราจะไปดำน้ำแล้วเราก็มีอุปกรณ์ดำน้ำพิเศษในวันนี้
ตัวเอง
น้องไม่ได้
เกิดอะไร รักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียง แค่ คิดยังปวดร้าวเพราะหัวใจ กลัว กลัวเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก กัน ลืมทุกทุกอย่าง อ่อนล้าและสับสน
ก็เดินทางกลับ This is our one way trip, a one day trip from Bangkok to
ครึ่งเดผิด
Krabi, half day half day trip to Krabi เกาะจัม โนเกาะปู เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
สวย
ทริปนี้คือรู้สึกว่าเป็นไงคะ
สวย
เอ่อ She said that this trip she feel
สวย
beautiful.
สวย
Beautiful.
จิว จิวเวอร์
Uh, we have been to Personal Life Bungalow located in the private area in KohPoo, or you can call KohJum, it's the same place.
เจ้าของน่ารักมากเลยเนาะ
Mm, yeah, yeah. Taking care for our life, our personal life, um, meals, uh, dinner and breakfast and lunch. Actually, breakfast and lunch are the same, <laughs> same time. อ๋อคันเนาะ
ได้น้ำทะเลมามันก็จะพันนี้แหละเนาะ
อืม